ชื่อตาลค่ะ
ค่ะทำอะไรอยู่ตอนนี้
ค่ะ ตอนนี้เข้ากะดึกค่ะเข้าเวรค่ะ
เข้าเวร เป็นอะไรคะทำงานเป็นอะไรนะ
ค่ะ เป็นรปภค่ะอยู่ที่ชลบุรีค่ะ
เป็นรปภผู้หญิงนะ สุดยอดเลยอะ
ค่ะ
ทำมากี่ปีแล้วคะ
ทำมา2 ปีแล้วค่ะแต่ว่าย้ายมาชลบุรีได้7-8 เดือนแล้วค่ะ
อืมไม่แน่ใจอยู่งานเดียวกับพี่เจเอหรือเปล่าเนี่ย
แต่ก่อนทำอยู่วังน้อยค่ะ
ก่อนหน้าเนี้ย แต่
แต่ก่อนทำอยู่วังน้อย
ได้ฟังเรื่องราวของพี่เจเอแล้วใช่ไหม
ก็เคยได้ยินครูเล่าผ่านๆอยู่ค่ะก็เคยไปส่องช่องของพี่เขาอยู่ค่ะ
อืม นะเดี๋ยววันนี้คนอื่นจะมาส่องช่องเราบ้าง นะคะ
<laughs>
อ่ะก่อนหน้านี้ทำช่อง
ค่ะ
TikTok เป็นยังไงบ้าง
แต่ก่อนหนูทำหนูเปิดสองช่องพร้อมกันนะคะ ตอนนั้น ทำหลายเดือนอยู่ค่ะแล้วคลิปขายตอนนั้นขายแหนมหนังหมูอะค่ะของยายกะลอแล้วคลิปก็แมสแมสอยู่ประมาณ
อืม
เกือบเดือนนะคะแล้วอยู่ดีๆตะกร้าหนูก็โดนปิด
อืมแต่ก็ปลิวใช่ไหม
หนูก็เลยลบคลิปทิ้งค่ะ แล้วทีนี้ก็มาขายเป็น เนื้อลำไยแห้งอะค่ะที่ว่าเขาเอามาต้ม
อืม
ก็แมสอีก แมสได้4-5 วันนี่แหละค่ะ
อ่า
ก็โดนตะกร้าอีกหนูไม่รู้ว่าเป็นเพราะอะไร
ต้องไปเช็คหลังบ้าน
อีก แล้วทีนี้ ตอนนั้นคือหนูทำใหม่แล้วหนูยังไม่ได้มีความรู้อะไรเลยหนูก็ไปดูดคลิปเข้ามาบ้างอะไรบ้างภาพตัดแปะบ้างอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อืม
แล้วหนูโดนละเมิดเยอะแต่ก็ยังไม่ได้ปิดช่องอะค่ะแต่ปิดตะกร้าแล้วเราใจออกก็ไม่อยากทำช่องนั้นก็เลยเปิดช่องนี้ช่องใหม่อะค่ะ
เปิดช่องใหม่มาได้กี่วันแล้ว
ก็หลายเดือนแล้วค่ะ หลายเดือนแล้วน่าจะประมาณ4-5 เดือนได้อะค่ะ
อืมแล้วซื้ออีบุ๊กไปตอนไหนคะเอ้ยซื้ออะไรนะซีรีส์
ค่ะช่องนั้นหนูเปิดไว้แล้วก็ให้คนกดติดตามเยอะๆแต่ว่าก็ยังไม่มีคนติดตามทีนี้หนูก็เลยเอาช่องนั้นซื้อ เขาเรียกว่าอะไรนะครูของครูอะค่ะ
ซีรีส์ ซีรีส์ใช่ไหม37
ค่ะ
บาท
ซื้อเรียนประมาณ ไม่ถึงเดือนมั้งคะครู ก็ดูบ้างไม่ดูบ้างคือมันไม่ค่อยมีเวลาถ้าเราอยู่กะเช้าเราจะไม่มีเวลาเลยค่ะแต่ถ้าเราอยู่ดึกเราก็พอดูได้
อืม อืม
ถ้าเราไม่ได้เดินแบบเดินตรวจอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็มานั่งดูได้แป๊บๆค่ะ
แล้วเอาไปปรับใช้ยังไงบ้าง
ก็หลายอย่างอยู่ค่ะทั้งทำหน้าช่องทั้งการพูดการตั้งกล้องอะไรอย่างเงี้ย คือแต่หนูก็ยังดูไม่จบนะคะครู น่าจะไปได้ครึ่งทางแล้วอะค่ะ
ค่ะ นี่ขนาดครึ่งทางนะ คุณดูสถิติของคุณสิ ว่าคุณทำคลิป mass บ่อยมากเลยนะ ใช่ไหม
ค่ะ ครูตอนแรกอ่ะหนูเห็นปลากระป๋องใช่ไหมหนูอ่ะไม่ได้ว่าหนูจะสั่งมาแล้วทำคลิปนะหนูเห็นมันถูกหนูจะสั่งมากินเองอะค่ะ ทีนี้พอของมาแล้วค่าคอมมัน2 บาทนะเนาะครูหนูก็เลย เออลองแต่เอาตั้งกล้องดูแล้วก็ถ่ายแล้วก็พูดพูดดูอย่างเงี้ย
อืม
แล้วพอตกตอนเย็นมามีออเดอร์คือหนูตกใจเลย
อืม
แล้วหนูนอนไม่หลับทั้งคืนเลยค่ะรอดูว่าตอนถึง6 ทุ่มเราจะได้กี่ออเดอร์อะครูแล้วมันแตก100บ้านนะคะวันนั้น
โอ้โฮ
ถึง หนูตกใจ
ตกใจเนาะ
ค่ะ
100 บ้านเมื่อวันที่เท่าไรคะ
100บ้านวันที่สองคืนวันที่สองอะค่ะ คืนแรกนะ
คืนวันที่ส
ค่ะคืนแรกวันที่29ที่ลงคลิปได้
อา
47ออเดอร์ค่ะ
ค่ะ
พอวันที่30น่ะ แตกร้อยบ้านแตกตอนประมาณเกือบ2 ทุ่มนะครูยังไม่ถึง6 ทุ่มเลยค่ะ
ค่ะ
หนูตั้งนาฬิกาปลุกตอน 5 ทุ่ม 50เพื่อจะมาดูยอดตัวเองว่ามันจะตัดได้เท่าไหร่ มันได้274บ้านนะคะ วันที่สอง
อืม เพื่อนเห็นอะไรไหม ขีดเส้นใต้แป๊บหนึ่ง ความ ตื่นเต้นต้องตั้งนาฬิกาปลุกมาดู เห็นไหม นี่คือเรานอนหลับไม่ลงแน่นอนน่ะ มันแตกระดับนี้ซึ่งเราไม่เคยสัมผัสถูกไหมล่ะ
ใช่ หนูเห็นที่ครูเคยบอกว่าการตอบคอมเมนต์นะคะให้เราเฝ้าแบบเฝ้าดู หน้าคลิปของเราก่อนเวลาเราลงอย่างเงี้ยวันนั้นทั้งคืนหนูกดตอบคอมเมนต์แบบ <laughs> พอมีคอมเมนต์
นี่เลย นี่แหละคือตัวทำให้คลิปอะมัน
ก็ตอบตอบตอบทันที
Mass
ค่ะ
คือเราอะไม่รู้หรอกว่ามันจะ Mass เมื่อไหร่ แต่ถ้าคลิปนั้นคลิปใดในช่องของเราอะ มันมีคอมเมนต์เยอะอะ อย่าปล่อยเด็ดขาดเลย ถ้าคุณตอบได้ตลอด คือมันจะมีช่วงจังหวะที่ AI นำส่ง แล้วพอดีคนที่ AI ส่งไปอะ เกิดมีปฏิสัมพันธ์ให้กับคลิปเรา แล้วเกิน 10% นะคะ เท่านั้นแหละ จะส่งเพิ่ม พอส่งเพิ่มปุ๊บ แล้วถ้าคุณไม่รีบตอบนะ มันก็จะค่อยๆหายไปเอง แต่ถ้าคุณรีบตอบนะคะ คุณก็จะ ได้คลิป Mass มาจ้ะ ใช้เทคนิคถูกแล้ว แมสมา29 30 31 1 4 วันแล้ว ได้ค่าคอมไปเท่าไหร่แล้วอะ
ค่ะ วันที่31เมื่อวานน่ะได้ หก600กว่าบ้านค่ะครู
เออ600กว่าบ้านก็ตีว่า1,200เราคิดง่ายๆเลยนะเพราะว่ามัน2
ค่ะ ค่ะ
บาทถูกไหม
ค่ะ
มันคิดเป็นแพ็คหรือว่าคิดเป็นกระป๋องอะ
แล้วพอมาวันนี้ เป็นหนึ่งออเดอร์เลยอะค่ะครูหนึ่งคำสั่งซื้อได้2 บาทนะคะ
อ๋อก็คือว่า1แพ็คมันคือ2 บาทใช่ไหม หรือว่ามันเป็นกระป๋อง
มัน สองแพ็คนะคะเป็นหนึ่งออเดอร์สองแพ็ค 20 กระป๋อง
2 แพ็ค อ๋อ20 กระป๋อง1ออเดอร์อืม
ค่ะ ใช่ค่ะ20กระป๋องหนึ่งออเดอร์เราได้2 บาทค่ะ
อื้อฮือแสดงว่าขายดีมากนะเนี่ย
ก็วันนี้วันที่หนึ่งหนูเปลี่ยนกะขึ้นกะดึกคืนแรกอะค่ะแล้วทีนี้เมื่อกี้หนูเดินเดินตรวจเสร็จหนูก็เลยมาเข้า
ค่ะ
TikTok เลย แล้วหนูก็มาเข้าดูร้านครูหนูสั่นเลยค่ะพอสั่นตกใจออเดอร์ไม่พอหนูมาดูข้อความที่ว่าเขาคำขอส่งข้อความอะค่ะเป็นของร้านเขามาขอ gen code ครูหนูก็เลยเกิดแบบความสับสนเนี่ยหนูค้นหาชื่อช่องของครูนะคะก็เลยเจอไลฟ์สดครูพอดี
อืมครูกำลังจะลงอยู่แล้วเมื่อกี้เนี้ย
มันไม่ขึ้น เตือนนะคะครู
ไม่เตือนเหรอคุณต้องไปกดกระดิ่งอะ
มันไม่แจ้งเตือนว่าครูไลฟ์สดอย่างนี้
คุณต้องไปกดกระดิ่งไว้
อ๋อ
แจ้งเตือนว่าครูไลฟ์ปุ๊บเนี่ยจะได้ขึ้นคุณนี่มาแนวเดียวกับพี่จ๊ะเอ๋อีกแล้วตอนนั้นพี่จ๊ะเอ๋อะเขากะดึก
ค่ะ
เขาเลยอยู่กับครูได้ทุกคืน
ค่ะ
แล้วเขาอยู่กับครูมาปีหนึ่งนะเต็มๆเนี่ยเขา
อืม
เดือนละ300,000ค่าคอมมิชชั่นเดือนละ300,000จากการที่
อืม
ค่อยๆ ทำแบบนี้แหละนะแต่พอดีเวลาทุกคืนทุกคืนที่ครูสอนในไลฟ์สดอะมันจะมีเคล็ดลับที่เอาไปจับเอาไปทำค่อยๆปรับมันเหมือนถ้าคุณไปเรียนเองหรือไปฟังเองคุณก็จะไม่มีเวลาหรือไม่มีเวลาโฟกัสแบบนานๆใช่ไหมแต่การมาฟังมันเหมือนพอฟังแล้วเฮ้ยเกิดความเข้าใจพอไปเจอคลิปของตัวเองเฮ้ยมันเกิดแบบนี้แล้วไปทำอะค่ะมันก็เลยจะทำให้ผลที่ได้อะมันดีกว่าการที่อาจจะไปทำเองที่ไปดู ที่มีอยู่อะหนังสือหรือว่าคลิปบางทีคุณก็จำไม่ได้ถูกไหม เฮ้ยอันนี้
ค่ะ
พี่เจคู่แข่งมาแล้วอะ อาชีพเดียวกันเสียด้วย
<laughs>
นะ ครูว่าดาวรุ่งพุ่งแรงมากเพราะว่าสถิติคุณคือคลิป mass เยอะมาก เท่าที่ครูดูตอนเนี้ย
ค่ะ
นะ เพราะฉะนั้นต่อจากวันนี้ ปลากระป๋องอย่างเดียวเลย อย่างอื่นไม่เอา
อืม
เอาก่อน เอาปลากระป๋องก่อน
ค่ะ
เพราะมันส่งอยู่ตอนเนี้ย หลักการของการทำคลิป mass ซ้ำๆให้ได้ออเดอร์แบบเยอะๆแบบทวีคูณนะ คุณต้องเอา สินค้าเดิมที่กำลังขายดีอยู่ในช่องคุณ เอามาทำคลิปใหม่เพิ่มเปลี่ยนคอนเทนต์
ค่ะ
กับอีกอันนึง คลิปเนี้ยที่มันกำลัง mass อยู่เนี่ย กดเข้าไปดูคอมเมนต์แล้วคอมเมนต์ไหนอะที่สามารถกดตอบเป็นวิดีโอได้บ้าง
ค่ะครูอันนี้หนูก็ทำค่ะ
ทำเป็นไหม อา
ค่ะ
นั่นแหละ มันจะ เป็น viral อะมันเกี่ยวกัน มันก็เลยจะทำให้
ค่ะ
วนอยู่อย่างนั้นแหละ ครูเห็นหมื่นออเดอร์แบบสบายๆแล้วนะตอนเนี้ย จริงๆเพราะฉะนั้นรีบโกยนะคะรีบโกย
ก็
เสื้อผ้าอะไรเอาไว้ก่อน
ได้ยินครูบอกว่า อะไรนะถ้าสมมติคลิปแมสให้เราขยี้เข้าไปอีกแบบกัดไม่ปล่อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะพอวันที่สองมาหนูก็เลยลงคลิปปลากระป๋องอีกไล่ไล่กัน
ถูกต้อง อืม
ครูเห็นไหมคะมันจะมีคลิปปลากระป๋องทั้งหมดสามหรือสี่คลิป
เห็นแล้วคลิปที่ 2อะ20,000
ค่ะ
52,300
ค่ะ
แล้วก็อีกคลิปหนึ่งนะคลิปที่3 3,439
ค่ะ
แต่ว่าทำไมคลิปมันเหมือนๆกันเลยอะ
คือวันนั้นน่ะหนูลงไปปุ๊บ แล้วทีนี้ หนูไม่รู้ว่ามันฟุกอะไรนะครูตอนแรกหนูก็ตกใจอยู่ว่าเราจะโดนละเมิดไหมเหมือนแบบว่าคอนเทนต์ซ้ำอะไรอย่างเงี้ยครู
เออ
แล้วหนูไปลง หนูไปเอาคลิปวิดีโอลงซ้ำอีกอะค่ะปักตะกร้าลงซ้ำอีก
ใช่มันเหมือนกันเป๊ะเลยอะ
แล้วทีนี้หนู ยังไม่อะค่ะหนูยังไม่กล้าลบหนูเคยได้ยินครูบอกว่า แบบว่าอย่าเพิ่งไปลบวิดีโออะไรอย่างเงี้ยให้ตั้งค่าเป็นส่วนตัวอะไรก่อนแล้ววันนั้นหนูคืองานมันยุ่งมากอะครูหนูลงตอนเช้าอะค่ะเวลาทำงานแล้วหนูก็ไม่ได้ไปตั้งค่าแบบปิดการมองเห็นส่วนตัวยังไม่ได้ทำอะไรเลยค่ะพอตกเย็นถึงห้องหนูก็เห็นคลิปมันแมสเลยอะค่ะ
อืม คราวนี้นะ คือครูกลัวว่ามันจะ ปึ้ง ถ้ามันปึ้งนะ
ค่ะ
ยอดคุณน่ะร่วง ทิ้งดิ่งเลยนะเหมือนกระโดดตึกเลยนะคราวนี้คุณไปกดดูไอ้คลิปเนี้ย
ค่ะ
คลิปตรงกลางที่มัน 3,000 วิวอะนะ
ค่ะ ค่ะ
ไปกดดูว่ายอดขายอะมันเกิดไหม กดดูหลังบ้านกดเป็นไหมคะ กดที่ตะกร้าหน้าช่องนะ
ค่ะ
แล้วก็กดที่ TikTok Shop อะ จากนั้นนะคะกดเข้ามาที่ ตรงนี้ Creator นะ มันจะเป็นข้อมูลนะว่า มาจากตะกร้า กี่ออเดอร์มาจากคลิปวิดีโอกี่ออเดอร์มาจากไลฟ์สดกี่ออเดอร์ตรงนี้นะคุณก็ไปกดมาจากวิดีโอตรงนี้นะ แล้วคุณก็ไปดูวิดีโอนั้นอะ ที่ครูบอก 3,000 วิวอะว่ามันมียอดคำสั่งซื้อเท่าไหร่
อ๋อ
แล้วมาดูวันที่ได้ด้วย
ค่ะ
ดูว่ามันหยุดแล้วหรือยัง ถ้ายอดคำสั่งซื้อมันหยุดแล้วอะ คุณปิดเป็นส่วนตัวเลยอย่าเสี่ยง ให้มันเหลืออีคลิปที่2มัน
ค่ะ
50,000 วิวแล้วอะนั่นอะ ใช่ไหม
ค่ะ ค่ะ
เช็คอย่างนี้ก่อนเช็คว่าคลิป 3,000 เนี่ยมันวิ่งแล้วมันมีออเดอร์ไหมเนี่ยค่อยๆเลื่อนลงมาดูก็ได้คุณก็จะเจอคลิปของคุณอะ แล้วตรงเนี้ยมันก็จะมีเขียนอยู่ว่าได้ออเดอร์ไหม นะ ประมาณนี้ ไหนๆมีอะไรตื่นเต้นเล่าให้ครูฟังอีก
ตื่นเต้นตอนนี้ยังไม่ได้เข้าไปดูเลยค่ะ5 ทุ่มครึ่งไม่รู้ว่ามันวิ่งไปเท่าไหร่แล้วครู
เพราะฉะนั้นตอนนี้ค่ะให้เฝ้าช่อง ค่อนข้าง หนักๆหน่อย นะ คอมเมนต์มาก็ตอบคอมเมนต์มาก็ตอบ แล้วก็ ลงคลิป ต่อเลย3คลิปก็พอต่อวัน ปลากระป๋องปลากระป๋องไปเลย
ค่ะ
นะกินปลากระป๋องแต่หน้าเป็นกระป๋องก็ไม่เป็นไรหรอก เพราะว่า <chuckles> เดี๋ยวก็ได้คอมมิชชั่นเยอะขึ้น
<chuckles> ค่ะ
เมื่อกี้ครูถามพอดีไม่ทันได้อ่าน ได้เป็นยังไงนะคะเงินเดือนคือยังไงนะ
วันละ541 บาทค่ะครูไม่รวมควงกะไม่รวมโอทีอะค่ะ ได้เป็นรายวันค่ะ
ได้เป็นรายวัน
ก็เดือนหนึ่ง ทำเต็มเดือนไม่มีวันหยุดเลย
เสาร์อาทิตย์ก็ไม่หยุดเลยเหรอ
ไม่ได้หยุดเลยค่ะ
เหมือนคุณจ๊ะเอ๋เลยเนาะ
วันนักขัตฤกษ์วันอะไรอย่างนี้ก็ไม่ได้หยุดค่ะแต่เราจะได้สองแรง
โอ้ แล้วมันไม่มีเวลาพักผ่อนรีแลกซ์บ้างเลยเนาะ สรุปเดือนเดือนหนึ่งได้ประมาณเท่าไหร่คะ
ของหนูตอนนี้ ช่วงนี้ไม่ค่อยได้ควงกะนะคะแต่ว่าถ้าเทศกาลอาจจะได้ควงบ่อยเพราะเขารปภเขากลับบ้านอย่างเงี้ย ก็เดือนหนึ่งหมื่น 17,000 18,000ได้ค่ะถ้าเราได้ควงเยอะ
ใกล้ๆกับที่จ๊ะเอ๋แหละ
ค่ะแต่ถ้าไม่ได้ควงเดือนไหนไม่ได้ควงเลยเราจะได้แต่ค่าแรงกับเบี้ยขยันเราเดือนละ500ก็ประมาณ16,000ค่ะ
เท่ากัน เนาะแล้วพอใช้จ่ายไหมอ่ะ
ก็ทำกับแฟนสองคนค่ะ อยู่โรงงานเดียวกัน
เนาะก็พอแหละ2คนก็30,000แล้วนะ
ค่ะ
เดี๋ยวนี้ได้เพิ่มแหละ
อืม
เอาล่ะตั้งเป้าหมาย ว่าอยากมีอะไรในชีวิตบ้าง เช่น อยากมีบ้าน อยากมีรถ นะ ทำแบบเนี้ยให้ตั้งใจตั้งมั่นนะคะตั้งเป้าแล้วตั้งมั่นลงมือทำ อย่าหยุด เพราะตอนเนี้ยเครื่องติดแล้ว ถ้าเครื่องติดอะมันจะง่าย แล้วการที่จะดันหรือเห็นยอดครูอะเห็นยอดคุณเยอะมาก แต่คุณน่ะจะเห็นอย่างที่ครูเห็นหรือเปล่าไม่รู้อยู่ที่การทำถึงหรือไม่ถึง หรือทำไปแล้วเนี่ยรู้สึกว่าวันหนึ่งมันได้แล้วอะก็มีการอ่อนแรงอ่อนกร้อ นะบอกเลย
ค่ะ
ห้ามเป็นนะถ้าเป็นคุณจะเป็นเหมือน <coughs> ไม่พูดถึงนะ
ค่ะ
แล้วเวลามันขึ้นกลับมาอีกทีเนี่ยมันจะหืดๆหน่อย นะคะ
ค่ะ
ดีใจด้วยดีใจด้วยมีอยากฝากอะไรถึงคนที่กำลังปั้นช่องบ้าง
ก็ เหมือนที่ครูบอกอะค่ะเราไม่ต้องไปดูอะไรยอดวิวอะค่ะ แต่ละวันแบบตั้งหน้าตั้งตา หาคำพูดที่มันไม่ผิดกฎหาคอนเทนต์ทำ ถ้าเรามีเวลาว่างอย่างเงี้ย คือถ้าหนูนั่งว่างหนูจะคิด บางครั้งหนูแบบเหม่ออะค่ะครู
ปล่อยใจลอยไม่ได้นะ
เหม่อว่าจะเอา เหม่อว่าจะเอาคำพูดแบบไหนมาพูดอย่างนี้ไม่ให้มันผิดกฎนะคะ บางทีเราพูดแบบโอเวอร์เกินไปอย่างเงี้ยหนูก็กลัวผิดกฎอีกอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อาๆ
ค่ะ
วันนี้เข้ามาฟังทันไหมอะ
ไม่ทันเลยค่ะครูหนูเดินตรวจแล้วทีนี้หนูมานั่งพักหนูมาเห็น ออเดอร์เข้าเยอะอะค่ะหนูก็เลยกดค้นหาชื่อช่องของครูอะค่ะที่ว่าหนูจะขอปรึกษาหนู
อืม
ทักมาหน้าไลฟ์คำแรกอะค่ะครู
จ้ะ คืออย่างงี้เมื่อวันเนี้ยครูพูดถึงเรื่องกฎและคำพูด เยอะมาก แล้วก็มีพี่อะเขาสรุปไว้ในกลุ่ม ซึ่งมันเป็นกลุ่ม e-book กลุ่มปิดที่คนเอา e-book ไปอะค่ะ
ค่ะ
เออเพราะว่ามันไม่สามารถทำเป็นคลิปหรือพูดสดที่หน้าไลฟ์สด ก็มันเป็นคำต้องห้ามไงมันทำไม่ได้
ค่ะ
เออ นะก็เอาเป็นว่าสักพักหนึ่งพอมันได้อะไรพอเริ่มเยอะปุ๊บคุณอยากจะเข้ามาในกลุ่ม e-book คุณก็ ซื้อ e-book มาแค่นั้นแหละ สังคมนี้
ค่ะ
ช่วยดันคลิปอีกต่างหากนะคะ จะได้มีอะไรก็ตามทันเดี๋ยวเขาก็จะสรุปไว้ในโน้ตอะ เรื่องบางเรื่องมันก็ออกอากาศไม่ได้ครูเองเพิ่งจะได้ตะกร้าคืนมาเมื่อวานอะนะ
<laughs> ค่ะ
เออ เพราะฉะนั้นอะไรที่มัน สำคัญที่สุดตอนนี้ห้ามผิดกฎ เพราะกำลังขายดี นะ
ค่ะ
ไปตรวจคลิปในช่องเลยถ้าคิดว่าหมิ่นเหม่คุณปิดเป็นส่วนตัวเลย นะไม่ต้องรอให้เขามาบอกละเมิดปุ๊บนะ จากพันมันร่วงเลยเป็นหลักร้อยเลย นะ อ่ะ ก็ยินดีแล้วก็ดีใจด้วยนะคะ ถ้าอยากเข้ามาฟังในหน้าไลฟ์สดฟรีๆทุกวันก็ สองทุ่มครึ่งนะถึง 5 ทุ่ม ยกเว้นเสาร์อาทิตย์ ตอนนี้เสาร์อาทิตย์คุณจะไลฟ์ตอนเช้า นะคะ
ค่ะ
โอเค ขอบคุณน้องตาลด้วยนะ เดี๋ยวไปเปลี่ยนชื่อช่องด้วยนะ
ค่ะ
คุณก็ใส่คำว่า คุณไปดู อีบุ๊ก เดี๋ยวถ้าได้อีบุ๊กไปดู มันจะมีเทคนิคการตั้งชื่อช่องเพิ่มเพื่อให้คนจดจำด้วย นะคะ
ค่ะ
ปรับหน้าช่องให้ครบเนี่ย ครูจะได้ไม่ต้องถามด้วยไง คนอื่นก็จะได้ อ๋อ น้องตาลน่ะ รีวิวอะไรอย่างเงี้ย เอาชื่อปลากระป๋องมาใส่ชื่อช่องเลย นะ คนจะได้เสิร์ชเจอ นะคะ
ค่ะ
ขอบคุณมากจ้าสำหรับวันนี้นะคะ
ค่ะสวัสดีค่ะครู
จ้า